เราจะพาทุกคนไปกินของเด็ดของอร่อยที <S <S ่หาดใหญ่ติดตามกันได้เลย Let's go Wow กินร้อยคิวโอ้ชากับคนขายอะไรเข้มกว่านะได้จ้ชอบนะ อ,อแปลกใหม่มากนะเยีบวิเด็ดเด็ดเด็ด<ๆ>ไม่เคยกินรสชาตินี้มาก่อนเลยอะ่ะตอนนี้นะครับตอนเช้านะครับเราก็อยู่ที่จังหวัดหาดใหญ่เรียบร้อยแล้วออนะครับ ขาใหญ่เขายังไม่แต่งตั้งยังไม่แต่งตั้งเดี๋ยวเราจะขับไปหาของกินในหัดใหญ่กันในตัวเมืองเลยตัวเมืองรอบเมืองใช่ไปดูกันว่าจะมีอะไรแบบน่าสนใจแต่บูกุเตยังไม่ได้กินเลยนะตั้งแต่มาใช่ใช่ใช่แต่เขาบอกว่าบูกุเตยอร่อยเขาบอกว่าเนี่ยไปซื้อของกินตลาดกินยงนะนู่นนี่นั่นเคยโอ้ยยังไม่เคยเหมือนกันเลยพี่เคยมาแบบเมื่ส20กว่าปีที่แล้วอ่ะก็คือแบบ สมัยตอนเด็กเลยเด็กเด็กเลยใช่ไหมสองอ่ะมากับที่บ้านอ่ะชั้นล่างขายของฝากข้างบนขายของเอ้ามีสองชั้นหรอใช่เนอะสมัยก่อนแบบเด็กๆก็จะโดนต้อนขึ้นไปอยู่ชั้นสองไปซื้อของเล่นซื้อเกมแบบเกมกดอ่ะอ่าเออจะไปนั่งเล่นตอนนั่งรถไฟกลับกรุงเทพโอ้ยแสดงว่าตอนเด็กก็คือนั่งรถไฟตั้งแต่แรกใช่ใช่ใช่ก็นั่งชั้นสองมาตลอดตลอดเลยเพิ่งไม่ได้เป็นคนชั้นหนึ่งใช่เ้ื่อนเงินชั้น สอบผ่านแล้วได้เลื่อนชั้นแล้ว <laughs> ตอนนี้นะครับเรามาอยู่หน้าร้านกุกงชายติ่ชซำเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเข้าไปหาอะไรกินข้างในกันนะครับคืออยากกินอันนี้มากเลยดูสิคือมาแบบเป็นลูกภาพใหญ่มากก๋วยเตี๋ยวราดหน้าหัวปลาเอาอันนี้ชุดหนึ่งครับมันใหญ่ไหมครับอันนี้ ไซส์หนึ่ประมาณสคนทานค่ะพอดีงั้นเอานี้เซตหนึ่งนิ่ั่งเปเลือกางนเดี๋ยวใช้เบอร์อนี้ไปสั่งติดตามด้านหน้าได้เลยอ้โได้ครับขอบคุณครับนี่เอาอะไรดีอเลจงอร่อยทุกอย่างชอบจังเลยแนะนำอะไรบ้างครับแนะนำอะไรบ้างแนะนำาห็อันนี้เป็นอะไรครับปลาอะไอ๋อคนชอบกินเนาะได่าโี่หนอัยทุกอย่างจริงเหรอขาดีหมดเลยเลยโอ้ย มีขิงด้วยข้างบนด้วยหรอเฮ้ยไม่เคยกินอุ้ยน่ากินมากนี่น่ารักมากเลยอ่ะไส่สาร่า้สาหร่ายต้นหอมกลีบกระเทียมอันเยอะเลยอะคะเป็นข้าวเดี๋ยวมาจยางค่ะนี่กินคู่กับกินคู่กับซี่โครงหมูแดงอ่ะงั้นเอาอ่ะแล้วก็ซี่โครงหมูแดงด้วยก็คือระหว่างที่เราเลือกเสร็จใช่ไหมครับแล้วพี่เขาก็จะไปนึ่งให้เลยเราไปนั่งรอที่โต๊ะกันครับ ตอนนี้ครับก็ได้มาแล้วรู้สิเยอะมากสั่งก็แบบพี่บอลเอาไหมเฮ้ยเอาเอาไหมเอาไหมจิ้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 มไม่เคยเบรกใครอยู่แล้วเรื่องเนี้ยเออพอกลับมาถึงเจอเมนูนี้โอ้โหเาหมดหมดไหมหมดแต่ว่าเช้าอยู่ไงเพราะฉะนั้นเราต้อง จัดเต็มที่ป่ากันเดี๋ยวเราเริ่มชิมกันดีกว่านะครับนี่งเงยเมื่อกี้นะครับเขาบอกว่าน้ำจิ้มมีอยู่2แบบก็คือมีน้ำจิ้มหวานกับน้ำจิ้มเผ็ดบอกว่าคนแถวนี้กจะกินทางน้ำจิ้มเผ็ดกบน้ำจิ้มหวานผสมกันเดี๋ยวลอสักหน่อยแล้วเราขอชิมฮะเก๋าถือว่าเป็นการเปิดมื้อเช้าที่สบายมากแบบเแบาบๆลงๆพอไม่จัดจ้างอร่อยนะคือแบบเหมือนกินอาหารตอนเชา้าอ่ะแล้วก็แบบง่ายๆสบายๆ ไม่ต้องหนักมากหน้าตาหน้าก,กินหมดเลยอะยดูดีไปลองชิมกับน้ำจิ้มดูอืมพอด้วยความที่มันมีรสชาติแบบเค็มเนี่ยหน่อยใช่ไหมครับแล้วพอเรามีความหวานกับความเผ็ดของน้ำจิ้มเนะี่ยเข้ามามันได้ชูรสชาติให้ดียิ่งขึ้นนะ่ะสำหรับใครที่ชอบทานเผ็ดนะผมว่าเออเป็นมิกซ์ที่ดีมากเลยอะชอบชอบชอบวินีหน้ากินมากดูสิก็คือเป็นตัวกุ้งใช่ไหมครับแล้วก็โรยขิงด้วยก่อนที่พี่เขาจะเอาไปนึ่งอะ เขาก็จะมีใส่น้ำนิดนึงก็เหมือนเป็นตัวน้ำซุปอ่ะก็ค่อยใส่ในหนึ่งคำคือมันมีรสชาติที่แบบกลมกรอบเข้าไปเลยใช่ไหมครับบวกกับน้ำจิ้มที่มีพริกด้วยเอออร่อยฮิอินนี้ดีกว่านี้ดีกว่าเป็นสูตรเด่นเหมือนกันราดหน้าผักกะเาอ,อ๋อดูดิก็คือเป็นเหมือนแบบเส้นใหญ่ทอด แล้วเราก็จะราดด้วยน้ำราดหน้านี่เลยน่ากินมากอืมตัวเส้นใช่ไหมครับพอทอดปุ๊บก็จะมีกลิ่นหอมกรอบของแป้งลงมาข้างบน่ตัวน้ำคือรสชาติจะมีแบบหอมซีอิว๊วแล้วก็หอมกลิ่นพืชใชยกลิ่นขิงที่เป็นแบบขหองปลานึงอซีอิว๊วแต่มีเท็กเซอร์ความยืดความข้นของน้ำราดหน้าเข้าไปเออแปลกใหม่มากนะย่ ไม่หนุ่มจีบหรือสองอะจิ้มไปอุ้ยนี่วะพี่ฟองสั่งนี้ไปใช่ปะใช่ใช่ใช่เนี่ยเบียร์บ้าจางเออบ้าจางเขาบอกว่าให้เอาตัวบ้าจางเนี่ยกินกับตัวหมูแดงอุ้ยอันนี้ดีมากดีฮะเออเออดีดีแบบดีมากเลยอะตัวข้าวของบ้าจางอะมันมีความนุ่มใช่ไหมตัวรสชาติอะดีมากเลยมันหอมแล้วเค็มแล้วก็กลิ่นหอมพิภัยเข้ามาอุ้ยชอบมากชอบมากแล้วเขาบอกว่าให้กินคู่กับหมูแดง ตัวหมูแดงเนี้ยมันรสชาติแปลกใหม่มากเลยมันเหมือนมีกลิ่นซอสไม่รู้ว่าซอสที่หรือ่ซอสมะเขือเทศนะ่ะพอกินเข้าไปอะ่ะมีรสชาติเปรี้ยวออกมามันแอบคล้ายเวลาเรากินสปาเกตตี้อะ่ะสวากตี้ที่เป็นหมูสับส่งเครื่องมีซอสมะเขือเทศใช่ไหมเออรสชาติแบบนั้นแปลกมากผมชอบสองเมนูนะที่ว่าขอ,ข,อของกินคู่กันเพราะว่าตัวบ้าจังเข้มแล้วก็มีตัวนนี้อีกอุ้ยดีดีด,ด,ดีนี่เมื่อกี้พนักง,งานเขาแนะนําว่าตัวนี้นะครับเป็นแบบเป็น,ปน,ปนตัวหอยแครงแล้วก็อันนี้จะเป็นแบบ 3G นะครับ ก็คือที่เนี้ยตัวติ่มซำเขามีหลากหลายมากเลยถนะ้า<ๆ>ไม่หลากหลายเราไม่ขนาดนี้ดูด <c oughs> ิมีเต้าหู้มีผักกะเพองอันนี้ก็น่ากินมากเลยเ็นตัวสาลาเปาทอดแป้งหนานิดนึงนะครับตัวไส้ก็เลยไม่ได้ดถึงเท่าร่ด้วยความแบบมันตรงเนี้ยมันจะแป้งแป้งมันจะหนานิดนึงใช่ไหมมันเลยได้กลิ่นหอมของแป้งสาลาเปาอย่างเต็มที่เลยนะครับอืมได้นี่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 ลาวาไขาเ่เค็มอุ้ยเยิ้ม ินน่ากินมากเนี่ยตาบรรยากาศเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะครับเพราะว่าพี่บอกกัจะหิวแล้วหิวแล้วเนี่ยดูอ่ะอยากกินใช่ไหมใช่เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะครับ เมื่อกี้ระหว่างที่เราขับรถมาพี่ดิงบอกเฮ้ยร้านชาร้านชารู้จักกัหรอครับร้านนี้ไม่นี้เจอในติกตอกชาใต้เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วแล้วไปเจอร้านนี้มาเขาบอกว่าเป็นชาบัตรคิวเขาจะมีต้องจ่ายบัตรคิวด้วยถึงจะได้อก็คือถ้าไปถึงปุ๊บคนเต็มนี่คือช่เลยอุ้ย <laughs> แต่อาจจะไม่ก็ได้นะถ้าคนไม่เยอะอาจจะไม่ใช่เวลาแบบช่วงเช้าเ้ะถึงแล้วโอ้ สวัสดีครับไปนะมาทำคอนเทนต์อยู่อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับอันนี้ปกติซื้อสิบผูกค่ะอุ้ยปกติซื้อสิบผูกเลยหรอใช่อร่อยจริงนี่แค่มาทำธุระแล้วก็แวะหน่อยได้ครับขอบคุณครับคือปกติแบบอันนี้บัตรคิวแบบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยเลยหนึ่งร้อยคิวจ้าหนึ่งรคิวทุกวันเลยไหมแบบร้อยคิวอย่างนี้ จริงหมอไม่ใช่วันละลอยนะวันละสองสามร้อยอออโอ,โอผมเอาชาใส่แก้ง <c oughs> ใส่ถุงไมปเอาใส่แกงอย่างนี้ถุงนึ่งเท่าไหร่ถุงได้สามสิบห้าจ้ะสามห้ากินได้ทั้งวันเลยนะ ก็คือว่าเขาเป็นชาของทางใต้แล้วก็เราแบบส่งแค่รอบเดียวเรากลั่นนะเราจะกลั่นว่านกอข้างหนั้นเอาให้มาข้าวผัดหรอคะจ้ามัข้าวผัดกลั่นขึ้นมาสีเข้มมากนี่มันจะอบกรสชาดในตรงนี้จนถึงมันจะรุงเลยแต่ว่ามันก็อร่อยนะจ๊ะก็คือชาโชโชอชาเไม่ไม่มีผสมไม่มีผนี่นะครับชาเย็นน้าอำเภอนะครับสีเข้มมากเขาบอกว่า เขาใช้การแบบการกลั่นแบบมอคคาพอตขึ threaten the ้นมาก็คือต้มน้ําให้เดือดแล้วมันจะไหลออกมาเนี่ยมันก็เลยจะมีความเข้มข้นมากกว่าชาปกติทํามารอบเดียวการเสร็จปุ๊บทิ้งเลยเพราะฉะนั้นเข้มที่สุดตามโบราณรัชเพีชีถูกใจถูกใจถูกใจแล้วใส่มาให้เกือบเต็มด้วยนะออ๋ คือมันเข้มข้นใช่ไหมครับแล้วมันนำให้แบบรสชาติของชากับกับนมที่เขาชงอ่ะมันกลมกล่อมมากนุ่มละมุนกินง่ายอันนี้คือถ้าดูดทีเดียวหมดแก้วนี่คือนอนคีพรุ่งนี้ไม่ใช่นอนโง่ชากับคนขายอะไรเข้มกว่ากันคนขายดีตลอดเพราะว่าอะไรเพราะว่าเพราะว่ากินชาเยอะเลยดีต่อ กรุงเทพครับเพื่อมากินเนี่ยเลยใช้ตั้งใจเลยครับไข่ดีๆนะหรือว่าไข่ดีอยู่แล้วไข่ดีจังขาขีดเลยนะจ้าในตอนนี้ผมมาตอนเช้านี่คนเยอะมากเพราะฉะนั้นนะครับใครจะมาร้านชาข้างอำเภอมาแต่ตอนเช้า7จ็ดโมงปิดตอน1นึ่ทุ่มราคาแก้วละ30 30บาทเอง ไป<ต>ครัไปนะครับไปดีๆนะครับ <c oughs> บ๊ายบายตอนนี้นะครับเรากำลังเดินไปโกติโอชานะครับที่หาดใหญ่ร้านนี้เขาอว่าเป็นร้านดังนะครับที่ทุกคนแบบรู้จักแล้วก็ต้องมากินถ้ามาหาดใหญ่แล้วนะครับซึ่งเราก็ ไม่มีที่จอดรถนะวนหาหลายรอบมากก็แบบต้องไปไกลๆหน่อยตัวร้านนะตั้งอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟคือสถานีรถไฟแล้วก็กลับมาเป็นส,สักสองสามล็อกนะครับก็เป็นตัวร้านแล้วที่นี่อะไรอร่อยครับอ่ามีเป็นหมูบอบกับเป็เดเกลือปลาคุเต่แห้งโอ้กหคุเต่แห้งใช่เป็นน้ำน้ๆแต่เปลี่ยนเป็นแห้ง่ใช่แล้วน,น,น้ำมีไ<อ>หมับม<อ>ก็คือเร่อนไปผัดแล้วน้ำมีไหมครับ งั้นเอาสติหน้ำหนึ่งแล้วก็เอาสติแห้งด้วยครับใช่หมูกรอบกับเกลืด้วยไหมไม่แน่กวาพลาดน้ำไม่มากินหมูกรอบกับเกลือเราก็ได้ครเราจัดจัดกันเราเอาเกลือด้วยนะมันเด็ดพลาดแน่ใช่หรอถ้าเกิดพี่กินคือพลาดใช่อ่ะโอเคงั้นเอาครับขายเก่งมากเลยนะฝีมือขายดีมากขายเก่งมากอร่อยนะไม่มาพลาดนะโอเคเอาก็ได้เอาก็ได้ อุ้ยได้มาแล้วอะเยอะมากคือแบบตอนสั่งคือว่าพอชั้นเล็กๆใช่ไหมแต่เนี้ยก็เป็นพอชั้นใหญ่มากเดี๋ยวเราจะเริ่มกินข้าวมันไก่ก่อนนะครับดูสิมันแบบจานใหญ่มากครึ่งตัวแล้วไก่เขาอะตัวแบบตัวห้าโลตัวใหญ่นะเขาบอกว่าร้านเนี้ยเป็นไก่สไบายข้าวมันไก่สไตล์สังโขลกแต่ไม่เคยไป่ถึงสโปลกเลยอ่ะนั่งรถไฟไปไหมอ่าถ้าอยากดูบอกเลยนะครับเฮ้ย ข้าวมันไก่ร้านนี้นะครับมีความแตกต่างจากข้าวมันไก่ทั่วไปในกรุงเทพก็คือว่ากัดเข้าไปคําแรกนะครับจะมีกลิ่นหอมของน้ามันงาม,มาชัดเจนมากๆเลยและตามด้วยรสชาติของซีอิ๊วแล้วก็กัดเข้าไปเนื้อไก่ไม่แห้งจะมีความนุ่มชุ่มฉ่านะครับวิเด็ดเด็ดเด็ดไม่เคยกินรสชาตินี้มาก่อนเลยอะ่ะมาเราลองอันนี้ดีกว่าขอบุตเต๋ กินแบบออริจินอลก่อนเพราะออริจินอลเขาจะต้องเป็นแบบมีน้ำเป็นมะกุเตะค่ะกลางนะครับในราคา120บาทนี่ต้องเป็นตัวนี้กระดูกซิโคงม,มันเป็น เหมือนตัวข้างในหมูใช่ไหมครับกล่นกับเครื่องปุุนยาจีนที่แบบกลิ่นค่อนข้างคลายน้ำพะโลเลยตัวสตัวนะรู้สึกว่าคลายน้ำพะาโลเลยเพราะว่าถาน้ำพลโลแบบอาพะโลไทยใช่ไหมจะมีความเค็มแล้วก็ตามด้วยหวานแต่เนี้ยตัดความหวานออกไปเลยมีรสชาติเค็มอย่างเดียวแล้วก็มีกลิ่นหอมของเครื่องเทศอะไรเงี้ยนี่ชิมตัวข้างในดูซิว่าจะมีกลิ่นเหม็นคาวไหม,ไมือมตัวกระเพาะทําดีนะครับกระเพาะหมูไม่มีกลิ่นคาวไม่มีกลิ่นสาบ เพราะว่าตัวเครื่องเทศของเครื่องสมุนไพรอ่ะกรอไปอย่างนี้เรียบร้อยแล้วก็สะอาดแล้วก็รสชาติไม่เหนียวด้วยกรึบกรองใช้ได้เอาดีกว่าตัวบากุเตแห้งเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่ได้ลองมากินดูเพราะไม่เคยเจอมาก่อนเลยเขาจะเอาตัวเนื้อหมูนี่ใช่ไหมครับไปผัดกับเครื่องเทศที่ใส่บากุเต้นะครับแต่แปลกใจก็คือมันมีกระเจี๊ยบสดด้วยอะ่ะยังไม่เคยเห็นรสชาติอันเนี้ย มันเหมือนเหมือนที่เรากินไก่ผัดพริกขิงใช่ไหมหมหมูผัดพริกขิงจะมีกลิ่นของหมูกับซีอิ๊วอ่ะชัดเจนมากแต่ว่ากลิ่นของเครื่องเทศอ่ะยังไม่ได้ไม่ได้หนึบขนาดนั้นนะ่ะ <c oughs> นี่ดีกว่าหมูกรอบพ,วพัวพริกเกลือเมื่อกี้พี่บอลเห็นเขาทำเป็นไงบ้างสนุก <c oughs> ไฟล,ล,ล,ลุกค <c oughs> ืออะไรอย่างนี้เลยผัดผัด <c oughs> แล้วก็ไฟเข้ามาก็คือตอนแรกเราจะไม่ได้ส่งแต่พี่ที่บอกว่าพลาดมากเลยนะถ้าไม่ได้กินเมนูนี้ก็คือจากหน้าตาคือเนี่ยดูดิให้กระเทียมให้พริกมาเต็มที่มากเลยอื้ม <G ül üş> ก็คือว่าเป็นรสชาติหมูกรอบผัดพริกเกลือจริงๆเลยก็คือเหมือนเวลาเรากินร้านอาหารตามสั่งใช่ไหมครับหมูกรอบผัดพริกเกลือหมูกรอบผัดพริกเกลือคือแบบนี้เป๊ะแต่เป็นแบบระดับพีพเอมยมขึ้นมามีรสชาติเค็มแล้วก็มีกลิ่นพริกให้มาเพื่อความสดชื่นแล้วก็ความหอมของกระเทียมตามมาแบบเต็มๆพวกเขาให้เยอะมากแนะนํานะครับมาเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนเพราะว่าพี่บอลก็อยากกินแล้วใช่ไหมข้าวมันไก่น่ากินข้าวมันไก่น่ากินแล้วก็วุ้ยไก่ก็หอมด้วย หลังจากที่เราหาของกินมาตลอดทั้งวันในหาดใหญ่นะครับแลนด์มาร์คสุดท้ายที่พลาดไม่ได้เลยก่อนกลับกรุงเทพมันก็คือตลาดกิมโยงไม่เคยมาเลยนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปข้างในหาซื้อของปากกลับไปกรุงเทพดูดูซีว่าจะมีอะไรบ้างปะเอาคำตรงนี้ไม่ได้ครงีไม่ได้มองเออทางวลาดไงอันนี้ละกันอันนี้แล้วไปตรงไหนต้อรู้ว่าข้าไม่ได้ มีของแห้งเต็มไปหมดเลยผลไม้ผักอบแห้งแอลมอนมะม่วงหินมะพาวถั่วพิตาชิโอลูกยี่แอลมอนซื้อถั่วพิตาชิโอไปกินเวลาแบบนั่งดูซีรีส์ไปด้วยแล้วก็แบบแกะถั่วไปกินด้วยอันนี้เท่าไหร่นะครับอันนี้สองรอยี่อ๋อนี่สองร้อยดว,วนี้สอง ของเยอะมากจริงๆนะคะรับก็คือเดินมาเราก็แบบซื้อพวกตัวซื้อพวกอะไรไปกินเนาะแต่ว่านั่งดูซีรีส์ไปด้วยแล้วก็กินผัวไปเพลินๆดีมาก <Wol k> ระหว่างที่เราเดินทางออกจากตลาดกิมหยงนะครับก็มาเจอวัดวัดนึงอะ่ะมันสวยมากเลยเดี๋ยวว่าจะเข้าไปไหว้สักเล็กน้อยนะครับดูดิสวยนะเ,ออเดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระข้างในกันก่อนนะครับเพื่อความสิริมงคลจะได้ ลยอลยๆๆยเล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 ยลยเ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 ลยนลยเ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 ลาเลยทล่เลยเอยนลาเลยเเลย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 เลเ คุกชัยติ่มซำเขาแนะนํามาว่ามันจะมีวิวสวยมากเลยนะเห็นวิวได้แบบทั้งเมืองของหาดใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมวิวกันเตรียมตัวออกเดินทางได้ <c oughs> <c oughs> ก็คือคืมคืมอันนี้ก็ดีแล้นะเ <c oughs> มกก้อนนั้นหายไปแล้วพี่จําได้หรอเมกก้อนไหนจําได้ก้อนนั้นมันสีขมกขมวแล้วก้อนอื่นน่ะ <c oughs> ขาวขาวโอเคสุดยอดครับนีเยี่เยี่ยม,ยม <c oughs> จริงมันมีชื่อด้วยนะจริงหร จริงลองเค้นในกูเกิลดิว่าเมฆแต่ละแบบแต่ละ๋อแต่ละลักษณะใช่เออมีชื่อว่าอะไรบ้างมีน้องคนหนึ่งเคยบอกพี่ไว้หน้องเมฆพูดดไ้ใหมพี่จี้รู้เลยอะค่ะโอ้เดีโอ้หักซอกว่า ตอนนี้ระหว่างทางที่เราขึ้นมานะครับหค่อนข้างอื้อแล้วนะครับบนเขาเพื่อจะไปเขาคอหงนะครับคือระหว่างทางเดินมามีคนเดินออกกำลังกายเรื่อยๆเลยนะครับเนี่ยตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่หน้าพระุทธรูปปางห้ามญาติสูง19.9เมตรสูงเลยนะครับคือระหว่างทางที่เราขับรถมาเนี่ยก็จะเห็นพระพุทธรูปเนี้ยตั้งสง่าเลยหันหน้าเข้าทางเมืองหาดใหญ่นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็มาชมวิวกัน และตอนนี้นะครับเราอยู่จุดที่สูงที่สุดของหาดใหญ่แล้วนี่ก็คือจุดชมวิวนั่นก็คือจุดชมวิวเขาข้อหองข้างหลังเราใช่ไหมครับก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับหันหน้าเข้าหาเมืองหาดใหญ่เลยนะครับซึ่งตรงนี้เป็นจุดชมวิวได้เลยเพราะว่าหันหน้าไปทางทิศตะวันตกที่เห็นวิว เมืองหัดใหญ่ทั้งเมืองนะครับคืออยากมาดูพระอาทิตย์ตกไะแต่ตอนนี้พระอาทิตย์ไม่เห็นเราเลยแต่มีพระพิรุณโปรยฝนมาหาเราตอนนี้แล้วนะครับเฮ้ยมันมีบันไดด้วยนะเนี่ยเห็นไหมพอเราเดินขึ้นบันไดามาแล้วก็มาถ่ายรูปชมวิวเนี่ยสวยมากอุย้ยทะเลสาบสงขาฝั่งนั้นนะ่าสวยงามมากงั้นเรามาสูดอากาศที่เมืองหัดใหญ่พร้พอมกันนะครับหนึ่งสองสาไปไปหาของกินต่อ <laughs> วันนี้นะครับเราก็ยอยากกินของหวานบ้างเนาะก็เลยมาไอติมไทยๆนะครับไอติมไข่แขงลองไปดูว่ามีอะไรบ้างถ้าห้าสิใส่เครื่องได้ห้าอย่าไอติมเก้อนถ้าห้ใส่เครื่องได้เจ็ดอย่างไอติม ทำไมมันดูเยอะจังอ่ะมันไม่ได้ก้อนใหญ่นะน้องอแล้วเครื่องมันก็แบบใส่ให้หลากลายออจริงเหรอเอาเอามาเล็กพอเอแล้วไข่อะเท่าไข่ไข่สิถ้าใส่ไข่บวกเพิ่มห้าบาทไม่เคยเห็นเป็นแผ่นเนาะแต่ว่าเห็นมันก็ไม่กัดเนยไอ้ติม นี่ได้แล้วนะครับไอติมไข่ไทยนะครับไอติมไข่แข็งคือไข่แข็งนะปกติเขาจะแบบคลุกกับในไอซ์กูุปในแล้วใช่ไหมออไอติมเรียบร้อยแล้วแต่นี่เป็นแผ่นเลยอะ่ะไม่เคยเห็นคือด้วยไอติมกะทิใช่ไหมครับก็จะมีความมันอยู่แล้วแต่พอมีไข่แดงเข้าไปด้วยมันเลยแบบไข่แข็งอนะ่ะเออมันเลยมันมากกว่าเดิมกลมกล่อม,มนะครับ45บ้าบาทไข่ไทย,ไทยมาชิมได้ครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่หน้าตลาดกิมยงครับตอนคืนพอมา,าถึงเอ้ามันปิดหมดเลยอะ่อยอะเงียบแต่ว่าขวามืออะ่ะเราเห็นอยู่ร้านหนึ่งนะคบคนนั่งเต็มไปหมดเลยก็ชื่อร้านว่าข้าวต้มรสแดงแล้วก็เลยจะลองแบมาชิมดู นี่นะครับเราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับกับข้าวต้มรวมทุกอย่างเลยเนี่ยมีเนื้อหมูนะครับแล้วก็มีเลือดแล้วก็มีกระเพาะมีเนื้อไก่ตุนนะครับมีตับแล้วก็มีเท้าไก่นะครับเรียกระเพย้ <c oughs> อเลยเท้าไก่เหมือนเนี่ยเหมือนเวลาเรากินเออข้าวผัดไก่กระเทียมใช่ป่ะมันจะมีกลิ่นซีอิ๊วอะ่ะแบบนี้เลยเป,เป๊ะเลยเออแต่ว่าเป็นในรูปแบบของข้าวต้ม ไม่กินหอมของตัวซีอ e ิ๊วครับแล้วเค็มๆเ,เป็นหลักน้ำซุปกลมกองดีตัวหมูนะครับเขาก็หมักมาได้ดีเหมือนกันนะครับมีความหวานแบบหวานคล้ายๆหมูแดงนิดนึงนะใช้ได้เลยนะตามมากินได้นะครับหน้าตลาดก,กิมยงข้าวต้มรสแดงครับชิมเลยไม่ได้ไับ Next Mening ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่สนามบินหาดใหญ่แล้วนะครับเต็มตัวจะเดินทางกลับคือตอนแรกอาจจะตั้งใจจะแบบตื่นเช้าใช่ไหมแล้วก็ไปเดินหาของกินตลาดเช้าอะไรเงี้ยแต่พอดีว่าแบบพอนั่งมาปุ๊บส่งข้อความมาเลื่อนไฟทุกไฟอะไรใส่กันวิไลที่เลื่อนมาบ่อยอ่าน่าจะรู้กันโอ้โหอดเลยอะ่ะคือตั้งใจจะแบบตื่นเช้ามานุ่ยน่นนะเคยต้องรีบกลับก่อนหนึ่งวันนะครับก็เลยถึงว่าเป็นการมาหาใหญ่ที่แบบรบดัดมาก ก็คือบาลาดอย่างใสกันบินเนะครับก็คือสายการบินนะครับโทรบอกว่าเลื่อนแล้วก็เลยอดทําเลยเป็น3 e ีพีเกยลดเหลือ2 EP นะครับการมาหาใหญ่ครั้งแรกของชเชล้สึกประทับใจมากๆอิ่มอิมจนตัวจะแตกอ่ะที่สําคัญนะก็คือผู้คนที่นี่น่ารักมากนะครับสึกประทับใจจะต้องกลับมาอีกแน่ๆนะครับ อยากให้ทุกคนนะครับรอติดตามว่าครั้งหน้านะครับเราจะไปที่จังหวัดไหนและไปร้านไหนนะครับหรือว่ามีร้านไหนแนะนํานะช่วยกันคอมเมนต์มาบอกได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปอ่านแล้วก็จะตามไปแน่นอนนะครับที่สําคัญอย่าลืมกดไ like, ลค์กดแชร์และกด s u r s c r i b e ช่องอีทไกด์ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้ว